วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยงโทนพระเครื่องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ เหรียญคณาจารย์ยอดนิยม ดูว่าเก๊แท้เขาดูยังไงนะครับ ราคาพระปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยินดีรับเช่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ผมทิ้งไลน์และเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ เข้าไปกดดูได้นะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างได้เหมือนหน้าหลวงปู่มากๆนะครับ มีช่างสนั่นนะครับ ผู้ฝีมือดีเป็นคนแกะบล็อกขึ้นมานะครับ เหรียญนี้นะครับ รุ่นห้า สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ มีจำนวนการสร้างเนื้อทองแดงทั้งหมด ห้าพัน เหรียญนะครับ เนื้อเงิน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ อดีตผมบอกเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้แพงมากหลักหมื่นนะครับ ปัจจุบันราคาไม่แพงนะครับ ปัจจุบันราคายังไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับ ราคาลดลงมาเยอะนะครับ จากเมื่อก่อนเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับ น่าสะสม หลวงปู่เพิ่มก็สายเมตตานะครับ เมตตา เหรียญรุ่นห้านะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีพศบอก หนึ่ง แล้วก็แปดนะครับ ครบรอบสร้างเมื่ออายุหลวงปู่เพิ่ม เก้าสิบ ปีนะครับ วัดกลางบางแก้วยันพุทธซ้อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญนี้มีสามบล็อกนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ก็จะมีสังกติชิดหูขีดนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เรามาดูเกสแท้กัน เขาดูกันยังไงนะครับ เหรียญนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ สามารถซื้อในเลี่ยม เลี่ยมพลาสติก เลี่ยมทองซื้อได้นะครับ ดูตามผมแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับ ตัดสินใจซื้อได้ อันดับแรกนะครับ เราจำหน้าหลวงพ่อก่อนนะครับ และเห็นอะไรไหมครับ จมูกร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จมูกของเหรียญเนี้ยจะแตะนะครับ จะแตะนะครับ ก็หมายถึงว่าเห็นไหม เหมือนมีบี้บี้เนี่ยครับ เห็นไหม แล้วเรามาดูที่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญเนี่ย เหรียญนี้มีทองแปะมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ บล็อกธรรมดาเนี่ยกระแสปั๊มจะวิ่งออกบางๆ เห็นตรงหูไหมครับ ใบหูหลวงพ่อนะครับ แต่เป็นกระแสปั๊ม บล็อกนี้บล็อกธรรมดาต้องวิ่งแบบนี้นะครับ กระแสปั๊มต้องแบบนี้ ทั้งสองข้างนะครับ กระแสปั๊มเนี่ยต้องวิ่งออกทั้งสองข้าง ที่พื้นเหรียญนะครับ ตรงคอ ตรงคอหลวงปู่นะครับ ช่องว่างๆช่องว่างตรงเนี้ย พลิกดีๆเนี่ยครับ เห็นไหม จะมีเส้นน้ำตกบางๆนะครับ เห็นไหม เก๊ทำไม่ค่อยได้นะครับ ดูตามผมรับรองครับ ตัดสินใจซื้อได้ง่ายเลยนะครับ แล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านบนมีขอบปิ้น รูเจาะเล็ก รูเจาะเหมือนเดิมนะครับ ผมให้ความสำคัญกับรูเจาะนะครับ รูเจาะเล็ก มีขอบปิ้นด้านบน ด้านล่างนะครับ ด้านบนด้านล่าง และที่สำคัญนะครับ พื้นเหรียญด้านหลัง ลงกล้องลงไปนะครับ เห็นไหม กระแสปั๊ม น้ำตกนะครับ เส้นน้ำตก วิ่งจากบนลงล่างครับแล้วเรามาดูลักษณะการตัดเหรียญครับ ลักษณะการตัดเหรียญเนี่ย เหรียญหลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เพิ่มนะครับ ก็จะตัดลักษณะนี้เกือบหมดนะครับ เห็นไหมครับ ตัดแบบไม่ขาดนะครับ มีฟันใหญ่ๆเนี่ย ถ้าตัดฟันเล็กๆเก๊เลยนะครับ ละเอียดละเอียดทะลุทะลุเก๊หมดนะครับ นี่ครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ สร้างทั้งหมด ห้าพัน เหรียญนะครับ เท่านั้น ที่สำคัญรูเจาะ พื้นเหรียญนะครับ เส้นน้ำตก ด้านหน้าด้านหลังนะครับ จมูกส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ เกือบทุกองค์นะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแบ่งปันความรู้นะครับ ผมบอกเลยว่าสามารถไปดูในเลี่ยมพลาสติกหรือเลี่ยมทองได้นะครับ ใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม ผมจะได้สร้างสรรค์นะครับ ได้พระมาใหม่ๆ ก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับพี่ๆน้องๆ ทั้ง Facebook และก็ YouTube นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านใดนะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ